สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ จากคำถามนะครับที่มาถามผมนะครับหลายคนเลยนะครับว่า เอ๊ะพี่ทำการตลาดยังไงนะครับคนถึงมาสมัครกับพี่นะครับ ผมก็เลยบอกกับเขาไปเลยนะครับว่าผมใช้หลักการนะครับ Attraction Marketing นะครับหรือการตลาดแบบดึงดูดนะครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปทำการรู้จักการตลาดแบบดึงดูดนะครับผมมีนะครับคำถามนะครับหรือว่ามีเคสนะครับที่จะ มาถามเพื่อนๆก่อนนะครับว่าใครเคยใช้วิธีชวนคนแบบนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือนะครับเพื่อนๆจะเอามือถือของเพื่อนมาเนี่ยนะครับหารายชื่อให้ได้มากที่สุดนะครับมี100นะครับ เอามา100นะครับแล้วโทรไปชวนเขานะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า 99.99% นะครับเขาปฏิเสธกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับหรืออันที่2นะครับไปเจอเพื่อนเก่านะครับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เลยนะครับสมัย เรียนนะครับมัธยมหรือเรียนป.ตรีนะครับ พอไปเจอเขาเสร็จปุ๊บนะครับไม่มีฝีไม้ลายมืออะไรนะครับไปชวนเขาทำธุรกิจเลยนะครับอย่างนี้ก็ ถูกปฏิเสธนะครับหน้าหงายแบบเต็มๆกันมาแล้วนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ เก่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสแปมนะครับ ไปสแปมอีเมลชาวบ้านนะครับการสแปมก็คือการที่เอาอีเมลของคนอื่นนะครับ อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเว็บบอร์ดนะครับอยู่ใน Facebook นะครับหรืออยู่ในเว็บไซต์ที่ต่างๆก็ตามนะครับได้อีเมลเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ทำการส่งนะครับไปสแปมธุรกิจนะครับ อย่างนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ work นะครับแล้วก็ตามพรบนะครับ คอมพิวเตอร์ปี 50 นะครับก็จะคุ้มครองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการสแปมอีเมลนะครับไม่ใช่หนทางที่ดีเลยนะครับที่เพื่อนจะทำนะครับ หรือนะครับตอนนี้นะครับมี Facebook นะครับไปสแปม Facebook เขานะครับสแปมยังไงนะครับทักเข้าไปนะครับฝากร้านหน่อย เสนอธุรกิจนี้นะครับทาง inbox ของเขานะครับวิธีการนี้นะครับก็ไม่ work นะครับ วิธีการเหล่านี้นะครับที่ผมนำเสนอนะครับทั้ง4วิธีการนะครับหรือมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับเลิกเถอะนะครับ ไม่มีใครที่จะทำธุรกิจกับเพื่อนๆหรอกนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยไปสร้างความรำคาญให้กับเขานะครับ4วิธีนี้นะครับ โดนเลยนะครับห้ามทำเด็ดขาด เรามาเปลี่ยนวิธีใหม่ดีกว่านะครับแทนที่เราจะนะครับไป สแปมหรือว่าไปทำให้เขาเกิดความรำคาญนะครับลองมาใช้วิธีนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับก็คือการ ทำการตลาดแบบดึงดูดนะครับ Attraction Marketing นะครับ Attraction Marketing นะครับคืออะไรนะครับ Attraction Marketing ก็คือการตลาดแบบดึงดูดนั่นเองนะครับการตลาดดึงดูดนะครับเราจะคิดถึงนะครับแม่เหล็กนะครับแล้วก็ ไปดูดนะครับไปดูดไม่ว่าจะเป็นคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าอะไรก็ตามนะครับนั่นแหละเขาเรียกว่า Attraction Marketing นั่นเองนะครับก็คือนะครับเปลี่ยนจากการ ที่เราเป็นนักล่านะครับให้เป็นคนที่ถูกล่าแทนนะครับเหมือนเราไปล่าเหยื่อนะครับแทนที่เราจะไป ตามล่าหาเหยื่อใช่ไหมนะครับไม่ต้องนะครับเหยื่อนะครับเอามาให้เรา เองนะครับ ก็พูดได้ง่ายนะครับก็คือการเอ่ยปากนะครับโดยไม่ต้องขอร้องนะครับให้ใครมาสมัครกับเรานะครับไม่ต้องไปเสียเวลาโปรโมทให้ยุ่งยากไปเสียเงินเสียทองนะครับในการลงโฆษณานะครับ และก็เพื่อนๆเนี่ยจะเหมือนซุปตานะครับหรือซุปเปอร์สตาร์นะครับก็จะมีคนนะครับมาลุมล้อมให้เพื่อนนะครับอยากนะครับร่วมธุรกิจกับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการทำ attraction marketing อย่างคร่าวๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนนะครับมาดูกรณีศึกษานะครับในการชวนคนนะครับเคสแรกเลยนะครับก็คือ คนที่1นะครับเขาไม่มีความรู้นะครับในเกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายนะครับหรือว่าการชวนคนนะครับ แม่ทีมเขานะครับจะบอกกับเขาเสมอนะครับว่านะครับ ลีดนะครับที่มีอยู่นะครับ โทรไปสินะครับหรือไปชวนคนอื่นสินะครับแล้วไปเสนอโอกาสทางธุรกิจกับเขานะครับ เปรียบเหมือนว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยทำตัวเหมือนหมานะครับที่กำลังล่าเหยื่อนะครับอาจจะใช้คำพูดแรงไปนิดนึงนะครับแต่มันก็จริงนะครับว่าเอ๊ะเราจะไปล่าเหยื่อทำไมนะครับเพื่อนๆลองมาดูคนที่2นะครับเขาทำการตลาดไประยะหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนนะครับเทคนิคต่างๆนะครับการทำการตลาดแบบต่างๆนะครับให้กับทีมงานนะครับจนมีคนติดตามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับมันมี YouTube เนาะนะครับก็จะมีการสร้าง Channel นะครับหรือว่าการ สร้างช่องนะครับฟรีนะครับเพื่อนๆก็ไปสามารถสร้างได้นะครับแล้วก็ พอคนติดตามเยอะๆนะครับเขาก็อยาก มาร่วมนะครับสมัครทำธุรกิจกับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนนะครับทำตัว เป็นผู้ถูกล่านะครับ และก็พร้อมที่จะเลือกเหยื่อนะครับเราจะเอาเหยื่อแบบนี้นะครับชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะครับก็สามารถเลือกได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ต่อมานะครับแล้ว ถามผมว่านะครับจะเริ่มทำการตลาดแบบดึงดูดยังไงล่ะจะเริ่มจากตรงไหนดี ความรู้ก็ไม่ค่อยมีแล้วก็จะ ทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับวิธีการแรกนะครับเลิกเถอะนะครับเกี่ยวกับการที่เอาลีดนะครับรายชื่อในโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นของเราหรือว่าจะเป็นของเพื่อนหรือว่าจะเป็นของญาติหรือว่าของใครก็ตามนะครับ เพื่อนใช่ไหมครับ โทรไปหาเขานะครับจะถูกปฏิเสธนะครับผมให้ไปเลยนะครับ 99.99 นะครับ 0.01% นั่นแหละนะครับที่เขาจะตอบรับกับเพื่อนนะครับ บางทีนะครับบางคนอาจจะโดนตัดสายสัมพันธ์ซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไปง้อเขาเกินไงนะครับแล้วก็เขาเกิดความรำคาญอย่างเงี้ย ต่อไปนะครับ ให้เอาเวลาเนี่ยนะครับไปโปรโมทความเป็นมืออาชีพของเพื่อนๆดีกว่านะครับโดยการทำการตลาดออนไลน์นะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับอย่างกับผมเนี่ยนะครับก็จะทำการตลาดนะครับทั้ง 11 ช่องทางเลยนะครับโดยจะเน้นนะครับการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือนะครับให้กับตนเองมากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมารู้จักนะครับ3หัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่ผมสรุปมาให้กับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการทำ ตลาดแบบดึงดูดนะครับ หรือ attraction marketing นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ สร้าง list รายชื่อผู้มุ่งหวังเข้ามาก่อนนะครับอาจจะเป็นการโปรโมทนะครับ ที่ ผมบอกไปนะครับ ก็คือโปรโมทอย่างมืออาชีพนะครับ โปรโมทตามช่องทางต่างๆนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับ พอทำการตลาดนะครับทำเนี่ยนะครับต้องทำให้ต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้มันหนักหน่วงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปโพสต์นะครับสัก 2-3 โพสต์อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่เกิดผลหรอกนะครับ ต้องโพสต์เยอะๆนะครับ แล้วก็ทำสม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่ว่านะครับโพสต์วันเดียวนะครับ พักไป 2 วันแล้วก็มาโพสต์ต่ออย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ work นะครับ เพราะว่าการทำการตลาดเนี่ยนะครับบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีช่องทางเยอะแยะเลยนะครับ ที่เพื่อนเลือกทำนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องโพสต์อย่างเดียวนะครับ อาจจะไปทำวิดีโอนะครับ อาจจะเสนอบทความดีๆนะครับ เทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคในการแก้ปัญหานะครับ ให้กับผู้สนใจอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ work มากเลยนะครับ2นะครับ ติดตามหรือ follow นะครับ หรือไปเชื่อมสายสัมพันธ์นะครับ กับผู้สนใจนะครับ เอ๊ะ อาจจะไปทักนะครับ มี Facebook มี LINE เขานะครับ อาจจะไปทักนะครับ ว่า เขาเป็นคนยังไงนะครับ เขาเป็นคนที่ไหนนะครับ ชื่ออะไรอย่างนี้นะครับ สร้างสายสัมพันธ์นะครับ สร้างความสนิทสนมให้กับเขาก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยนะครับนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจนะครับ แล้วก็นะครับบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีผู้สนใจเยอะนะครับ อาจจะโทรไปนะครับ บางคนก็นะครับ อาจจะเปลืองค่าโทรศัพท์หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยนะครับ เราใช้อีเมลแทนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอีเมลเนี่ยมันมีระบบ Auto Retention หรือว่า Auto Response นะครับ ซึ่งผมจะนำเสนอนะครับในคราวต่อไปนะครับ แล้วก็3นะครับทำการปิดการขายสำหรับผู้สนใจ แค่นี้เองนะครับ 3 หัวใจสำคัญในการทำ ตลาดแบบดึงดูดนะครับ ต่อไปนะครับ ถามว่านะครับ แล้วจะโปรโมทนะครับ ความเป็นมืออาชีพยังไงล่ะ นะครับ ก่อนที่เราจะหาปลานะครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องหาแหล่งก่อนใช่ไหมนะครับ ที่ไหนที่มันมีปลาเยอะเนี่ยนะครับ เราจะไปที่ตรงนั้นนะครับ การโปรโมทนะครับ เราต้องเลือกสถานที่ก่อนนะครับ อาจจะเป็นการโปรโมทนะครับ ผ่านเว็บโซเชียลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ การกดแชร์ การกดไลค์อย่างเงี้ยนะครับ การกด Subscribe อย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้ นะครับ ข้อความหรือการนำเสนอการโปรโมทของเราเนี่ยนะครับ มันแพร่หลายแล้วก็ใช้เวลานะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็สามารถนะครับเผยแพร่นะครับ การโปรโมทของเพื่อนนะครับ ไปกระจายได้ทุกที่เลยนะครับ บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ โปรโมทความเป็นมืออาชีพของเพื่อนนะครับ อาจจะเป็นการนำเสนอนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ เราทำธุรกิจอะไรแล้วก็เสนอสิ่งนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องจะไปขายทางอ้อมนะครับ เราต้องนะครับ นำเสนอนะครับ อาจจะเป็นการแก้ปัญหาให้กับเขาก่อนนะครับ เขาเจอปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับ เราก็เสนอหนทางในการแก้ปัญหาไขปัญหาให้กับเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เริ่มติดตามเขานะครับ เชื่อมสายสัมพันธ์กับเขานะครับ อาจจะเข้าไปทักนะครับ เข้าไปทักกับผู้สนใจนะครับ อาจจะใช้อีเมลนะครับในการเชื่อมสายสัมพันธ์ก็ได้นะครับ พอเราได้แหล่งหาปลาที่ดีแล้วนะครับ ปลาชุกชุมเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปเลือกเครื่องมือนะครับ ในกับเพื่อนๆจะไปหาปลาอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆจะใช้เครื่องมือตัวไหนนะครับ ระหว่างเหกับเบ็ด นะครับ เพื่อนๆคิดว่าอันไหนเนี่ยมันจะได้ปลาเยอะกว่ากันครับ แน่นอนนะครับร้อยทั้งร้อยนะครับ คนเราต้องเลือกเหอย่างแน่นอนนะ ใช่ไหม นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ใช้เหใช่ไหมครับ ในการที่จะเป็นเครื่องมือนะครับ ในการหาปลานะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ กับการทำธุรกิจก็คือนะครับ ให้เพื่อนนะครับทำระบบคัดกรองผู้สนใจขึ้นมานะครับ หรือที่ผมเรียกว่านะครับ Capture Page นั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับ เอ๊ะ Capture Page นะครับคำศัพท์ใหม่ๆอีกแล้วนะครับ มันคืออะไรนะครับ ผมก็จะ มาอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังกันเลยนะครับ ระบบ Capture Page นะครับคืออะไรนะครับ ระบบ Capture Page ก็คือ หน้าเว็บไซต์หนึ่งหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็ทำเนื้อหาให้มันกระชับนะครับ แล้วก็3นะครับ เขียนเนื้อหานะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องการสื่อถึงอะไรนะครับ ให้เขาทำอะไรนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า call to action นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ผู้สนใจเนี่ยครับกรอกรายละเอียดนะครับ อาจจะไม่ต้องทำฟอร์มเยอะนะครับ หรือช่องกรอกเยอะนะครับ อาจจะใส่เป็นชื่อนะครับ อีเมลเบอร์โทรแค่นี้ก็พอนะครับ หลังจากได้ระบบนะครับ Capture Page เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการโปรโมทนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ พอเราได้เสร็จแล้วนะครับ ได้ Capture Page เสร็จแล้วนะครับ ได้ list มาแล้วนะครับทำยังไงต่อ list นะครับ list รายชื่อนะครับ บนโลกออนไลน์เนี่ยเปรียบเหมือนขุมทรัพย์หรือขุมทองเลยนะครับ ถ้าเราไม่มี list รายชื่อนะครับ แล้วเราจะไปชวนใคร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ก็เป็นคล้ายๆไข่ทองคำนะครับ ที่จะพร้อมฟักนะครับ ฟักไอตัวไก่ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราไม่มีไข่นะครับ แล้วไก่มันจะเกิดมาได้อย่างไร นะครับ น่าคิดเนาะ นะครับ แล้วเราจะมี list นะครับ เรามี list รายชื่อแล้วนะครับ เราจะทำยังไงต่อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เชื่อมสายสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ ผมจะย้ำมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อมสายสัมพันธ์นะครับ ไม่ใช่ว่าได้ list มาแล้วนะครับ เขาจะโทรมาหาเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องรอหรอกนะครับ เราไปเชื่อมสายสัมพันธ์กับเขาเลยนะครับ อาจจะใช้นะครับ ระบบ Autorespronder นะครับ หรือ Auto นะครับ ระบบที่ใช้อีเมลนะครับ ระบบอีเมลตอบกลับอัตโนมัตินะครับ เราก็เอาอีเมลนะครับที่ ผู้สนใจนะเขากรอกมานะครับ เอาเข้าระบบนะครับ Autorespronder ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับมันมีบริการนะครับของต่างประเทศนะครับ ที่ชื่อว่านะครับ Get Response นะครับ เพื่อนๆสามารถนำอีเมลนะครับที่ได้จาก ระบบ Capture Page เนี่ยนะครับ ไปนะครับเชื่อมสายสัมพันธ์นะครับ โดยผ่าน เว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่านะครับ Get Response นะครับ เพื่อนๆไป search ใน Google นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอนะครับ แล้วก็สามารถใช้ระบบนี้นะครับ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์นะครับ ให้กับผู้สนใจได้นะครับ แล้วทำยังไงต่อนะครับ ได้อีเมลมาเสร็จแล้วนะครับ ระบบเนี่ยนะครับ มันก็จะมีนะครับ การให้เราสร้างหน้าอีเมล หรือว่าหน้า กระจายข่าวสารนะครับ อาจจะเพื่อนๆอาจจะสร้างนะครับ สัก 6-7 อันนะครับ เพื่อที่จะส่งอีเมลนะครับ ให้กับผู้สนใจนะครับ ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ค่อยเสนอนะครับ โอกาสทางธุรกิจนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ จริงๆมันมีเทคนิคต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ในการที่เราจะใช้นะครับ Get Response นะครับ หรือระบบ Auto Responder กันนะครับ ซึ่งนะครับ ในการใช้ระบบนี้นะครับ มันเป็นระบบที่เขาเรียกว่า ช่วยให้ประหยัด นะครับ ประหยัดทั้งเวลานะครับ ประหยัดทั้งเงินนะครับ แทนที่เราจะเอาเงินเนี่ยนะครับ ไปเสียกับการ ใช้นะครับ กับค่าโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะครับ เอาไปเสียกับ Auto Responder ดีกว่านะครับ มันก็ไม่แพงด้วยนะครับ แล้วหลังจากที่ผมทำ Attraction Marketing หรือการทำการตลาดนะครับ ดึงดูดกันแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ผมได้นะครับ มันได้ยังไงนะครับ ผมก็มีตัวอย่างเนาะ นะครับ บางส่วนนะครับที่ มันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดกับผมจริงนะครับ หลังจากผมใช้เทคนิคนะครับ Attraction Marketing กันแล้วนะครับ ก็จะมีผู้สนใจนะครับ เข้ามาขอ สมัครร่วมธุรกิจกับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ผู้สนใจนะครับ ทักเข้ามาแล้วก็ขอทำธุรกิจนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้นะครับเทคนิคในการสปอนเซอร์คนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ผู้สนใจเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจกับเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับ การนำเทคนิคนะครับ Attraction Marketing นะครับ หรือการทำการตลาดแบบดึงดูดนะครับ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ สิ่งที่ผมได้แบ่งปันนะครับ สิ่งผมได้แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ มันจะไม่เกิดผลลัพธ์เลยนะครับ ถ้าเพื่อนเนี่ย ไม่เอาสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ไปใช้จริงหรือไปลงมือทำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รู้แล้วนะครับ ก็ลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมิสเตอร์ Dunpurin นะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆเลยนะครับ ที่รับชมและก็รับฟังมาถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ ท่านเพื่อนครับคิดถึงการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ให้เพื่อนๆคิดถึงมิสเตอร์ Dunpurin นะครับ ผมขอบคุณครับ